มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบกูกูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูกูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ หุ้น RML หรือว่าบริษัท Raimon Land Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย RML นะครับเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมสำหรับลูกค้าระดับ กลางถึงระดับบนนะครับ แล้วก็ยังมีโครงการวิลล่าเฉพาะกลุ่มลูกค้าทั้งในเขตกรุงเทพ ปริมณฑลแล้วก็แหล่งที่พักตากอากาศชื่อดังนะครับ โดย CEO เขาก็คือ CEO เซเลบคนเก่งอย่างคุณกรณ์ณรงค์เดชนั่นเองนะครับ โดยตัวรายได้นะครับโอ้ดูไม่ค่อยดีนะครับ รายได้ลดลง 31% year on year เมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 นะครับ ตัวกำไรลดลง 49% year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 9% year on year นะครับ ตัวสินทรัพย์ลดลง 11% year on year เลยนะครับ โอ้รายได้กำไรดูไม่ค่อยดีนะครับทำให้ PE ยังไม่มีนั่นเองนะครับ PBV Book Value ถ้าเทียบ Asset ที่มีก็ยังถือว่าต่ำ book นะครับ ได้น้อยกว่าหนึ่งนะครับ ก็แปลผลง่ายๆถ้าซื้อเข้าไปราคานี้ก็ถ้าเทียบ Asset ที่มีก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับ แต่ต้องรอลุ้นงบพลิกฟื้น turnaround หุ้นอาจจะวิ่งได้นะครับผม DE ratio โดดเด่นอยู่ที่ 0.9 เท่านะครับ ถ้า DE ratio หนี้สินต่อทุนน้อยกว่า 1 ก็ถือว่าดีงามในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนชนิดก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับยิวปันผลยังไม่มีมาให้เพราะงบ ยังไม่สวยกำไร ขาดทุนยังขาดทุนอยู่นะครับผม ก็เพื่อนใดสนใจเรื่องของหุ้นอสังหาริมทรัพย์กลุ่ม พรีเมียมก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม ในเชิงพื้นฐานเชิง VI กันได้ครับสำหรับหุ้น RML นะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีแดงขึ้นไปจากสีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อน ยังไม่มีสัญญาณ Take Profit ทำกำไรออกแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรก แล้วก็รอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรนะครับ ตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็มี histogram ปรากฏเป็นสีแดงแท่งแรกนั่นเองครับ ก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ ได้กำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ